ไอ้ กรึ เริ่ม หลาเสีย
อย่าลงวันนี้แหละ เตรียมดูนะ
เตรียมดูอะไร เห็นแต่ข้างหลัง
<laughs> กินอาหาร
เปรเฮ้ยลูกไอ้ ระบอง
ฮะ
เปร เปรเฮ้ย
นวันเปรตเหรอ
บัตรเพรสเสีย เห็นแต่ข้างหลังใครเป็นใคร
ดูหมดแหละ
บอก
ก็บอกเขาตัวคือยายอ้วก
อ๋อบอกอะไร นั่น
บอกให้ เขาจะดูเราไหมเราดูเขาแล้ว
อ๋อ
เอาเราดู ฝั่งเรา ทางนั้นเลย
เออเราไม่มีน่ะ
โอเค
นี่เลยก็เนี่ยครับผมจะทำให้มีไง
บอก
ก็ทำให้ดูยายอ้วดู
อืม
แล้วก็ให้ ทุกคนดู
อืม
แล้วพอต่อไปก็ให้ยายอ้วทำ
อืมทำไม่เป็น ดูแต่เรา
อ๋อคือรสตางค์ด้วยได
อืมน่ะ
เดือนหนึ่ง ยังไม่ได้นะเขาได้ประมาณ หมื่น หมื่นหนึ่งอ่ะนั่นเนาะ10,000อ่ะ
โอ้ที่กี้ถ่ายคลิปอยู่เลย
บอกกี่เองจ่อเองจ่อคลิป
อืม
บอกนึกเมื่อ มีคลิปเนี่ยยังนะก็ มีเพื่อน จ่อเรื่องไงก็30,000แล้ว
เจอกัน
30,000แต่เฉลี่ยไปแล้วก็ประมาณ นี่นะเวลาเรายังไม่ได้ก็10,000อ่ะ
อืม โอ
มื้อแค่ไม่หมื่น
อืม
ยังไม่ได้
อืมเคยจ้ะโอ
ยัง้ตามทุนเนี่ย3,000ได้3,000
บอก
บ่มซองก็10,000อย่างนะ
อืม
บ่หนึ่งมือคลิปไปยิงเรา วันละคลิปละ100คลิปละ200คลิปละมันเรียมดอลเปิ้ลนะ ก็เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งเราได้ประมาณ 3,000 4,000บอกไงนะคลิปไปยิงก็นึกมือเจริญเดีย
อืม
นี่นะเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า10,000กว่าบาท
อืม แบบงั้นเหรอ
อืม
อืม
แล้วก็เกิดเมื่อเนี่ย บอกเกิดสมมติถ้าเมื่อปุ๊บโฆษณาเริ่มโมมันนะในการยืมมือโทรทัศน์
อืม
โฆษณาเริ่มโม อายุกดข้าม
อืม
กี้ก็มันบาสตาง วันกี้ก็บ้านเนี่ย
บ้าน
เส้นกี่บ้านนึงเนี่ยเส้นนะเนี่ยเส้นกี่
บ้าน
บ้านนะเป็นกี่บ้านติ๊ก
อ๋อ
อืม กี่หนึ่งบ้านติ๊กจ่อจะนะ
โอ้ยยังโจ
เออ นี่ก็โฆษณาเริ่มโม
โอ้ยจิกทาเนาะพอกิทา อันโฆษณาไอ้
เออกี่ชอบปรับไอ้ยืมไอ้มันมอยคำเออมอยกดคำโฆษณาชอบปรับ
ยา อืม ไม่กดข้าม อืม อย่าปิดข้ามเด้อ
นั่นแหละ กี่หนึ่งบานรายได้จากตัวนั้นนั่นแหละ
โอ้
มันรอยยิงกดข้าม
อันนี้ปรองเลยไอ้
เวียนก็โฆษณากันกลางมันนะ
หน่อยนะไอ้ปรองเลย
กันกลาง
ไอ้จะโฆษณาไอ้นั่งกด
นั่นแหละ แต่เขาจะไม่ได้เยอะเขาจะได้กับอีก
อืม
คนหนึ่งอีกคนหนึ่งเขาดู
อืมอืมอืม อืม
ไปเรื่อย
อืม แต่ว่าอันนี้ อ่า บางครั้ง ไม่กดเอาเรือโมกเรือเอง
นั่นแหละ
อืม อืม
เห็นป่ะไอ้เพลงนี้เนี่ยเราเลยคือเพลงบางครั้งประมาณ1 ล้านวิวอ่ะ1 ล้านวิวได้30,000สมมุติว่ายืมปล่อยเพลงต่อมันนะเพลงอีกปล่อยมาปุ๊บยืมสดับก็นึกสดับทั่วโลก ได้1 ล้าน1 ล้านครั้ง หนึ่งเมื่อ1 ล้านครั้ง
อืม
เขาได้แล้ว30,000ได้แล้ว30,000แล้วก็เขาปล่อยเดือนหนึ่งอ่ะ สมมุติว่าเท่าไหร่อ่ะ30คลิป สมมติว่าคลิปละ อย่างต่ำสุดนี่คลิปละ1,000นั่นแหละเขาก็จะได้ประมาณ อยู่ที่หมื่น 14,000 15,000หรือบางคนก็20,000อะไร ต่อเดือน แต่ยิ่งต้องขยันเจาะคลิปไหน เฮ้ยเจาะเรื่องไหน
เอ้ยบันกระบานเด็กของไปสองเด็ก
ต่อเรื่องไหน เฮ้ยสาวไอ้สาวลงสาว ปอ สาวแพรสาวอะไรนะ
สาวเพน
สาวเพนสาวเพนสาวแพรสาว
สาวปอสาวบิวสาวบิวเขามีผัวแล้ว สาวหลง
เห็นว่าเขาสร้างบ้านเหมือนน่ะ
สาวจื้น
สาวจื้น สาวจื้นสาวแหล่
อืม
สาวแหล่บ้านนา
เดี๋ยวมันน่ะอันนั้นลูกในบ้าน
สาวจื้น10
ไอ้ สาวสาว สาวบิน18
สาวดีม18สาวครีม19
อืม
ลูกมือใหญ่เหลืองอ่ะ
บาง เออบางโอนเวียน
นะ
อืม
แม่กี่จุ้ยอ่ะ เป็น คนถือกล้องให้
แม่น่ะช่วยเนาะ
เออ อย่างนี้เลยเขาช่วยลูกสาวเขา
เข้าป่าเข้าดงก็เออ
เออ หากงหากินหาปูหาปลาหา
อืม ไปขุดที่โน่นที่นี่
เออ นุ่ยนะ
อืม
รัวตะเปียงรัวไอ้สารพัด
อืม
เนี่ย ยัง ในประเทศไทยยังไม่ ชอบเมินเจ้าหอมันนะ
อืม
เมื่อเตาได้กระสู้เลยย้อน
ไม่ไม่
อดีตอะไรยึงนะมันนะ
อืม ไม่ไทยเขาไม่ดู
เฮ้
คนไทยเขาไม่ดู นี่เซมนะเซมจะมืดเลย
เนี่ยพวกเราเลยแหละพูดถึง
อืมอืม อืม
พวกเราดูส่วนมาก
อืม
FC ส่วนมากของเขาประเทศไทยนั่นแหละ ประเทศไทยเขาดูแล้วก็เขา
อืม
แบบ ไปช่วยเหลือ เขา ฝากของไปให้เหมือนบอก
อืม
เดี๋ยวก็ได้กล่องของฝาก
อืม
เยอะแยะ
อะไรจ้ะเนาะ
เออ แทบจะไม่ต้องซื้อเลยอะไรแต่ละอย่าง
ไหนสาวสุข ดูไหน
ฮะ
สาวสุข
วันนี้มาละน้ำเข่งมาบ้านก็
สาวสุกก็ดู
สาวสุข
สาวสุกเซโนเหรอ
อืมเจโน
สาวสุกกำลังมาแรง
อืมมาเลยเนาะ
มาแรง สาวสุกกับครอบครัวกำลังมาแรงเลย
อืม
คลิปหนึ่งเป็นแสนน่ะ นี่เฉลี่ยแล้วได้ประมาณเกือบ30,000น่ะเดือนหนึ่ง
สาวสุข
สาวสุกเซโนแล้วก็สาว
อืม
อะไรนะ สาวอะไรนะ ไอ้ครอบครัวเขาอ่ะครอบครัว อะไรนะ family นั่นแหละที่อยู่ด้วยกันนั่นแหละมีสาวสุขสาว โหนงสาวอะไรที่อยู่ด้วยกันน่ะสาว
เมื่อว่าบางโมปีกรุงเทพก็จิไทยตุนตุนก่อนโอยสุขเปีย
อะไรวะ ก็ วันนั้นไหมนะไอ้คลิปจับปลาน่ะ เป็น เท่าไหร่แสน 200,000 300,000
นะ
300,000วิวคลิปจับปลากันเนาะ
โอ้
แล้วก็คลิป ที่ดังนะ กีตรับบองกี โมปีกรุงเทพ นั่นแหละ
อืม
คลิปนั้นน่ะ
อืม
เป็นล้านเลยนั่นน่ะคลิปนั้นน่ะ1 ล้าน 1ล้านวิวเลย
บางมาปีกรุงเทพตรับบาง
เออ นั่นแหละ บองบินเทพตรับบอง
อืมอืม
นั่งรถชะเล้งเตา
อืมเจริญ
เนื้อเมื่อลังก็เลี่ยนเนาะ กำลังมาเล่นเลย
ดูเนาะ พี่น้อง
ไอ้ นั่นแหละ
อืม
สาวสุกเซโนเนาะ
พี่น้อง
เซโน family
ไปรับไอ อืม ไปรับไอมาจากไอ้ไทย อันเย็น
มาปีอะไรวะมุกดาหารบอก
เลย
ตอนนี้กำลังนั่นแหละจะสร้างบ้านอยู่ใช่ไหม
อืมสร้างบ้านสร้างบ้าน
อืม
เพิ่นถ้าก็ได้บ้านปูนได้เวียนปูนเวีย ก็บักก็ไอ้เวียนปูนได้บ่
ไอ้กอลองฝึกอยู่ได้จอ
เออจับไว้บ่ทำอยู่ในจอของตึกลิกเอาบ่
อืมตึกลิ
อืม
สมาธิเทิงจ้อยเองยีเลี้ยวนู่น อีกอเลิงเส้นก็อยู่ได้จอ กินเทิงจอ
ไม่บางคนนะบางคนทำไมเขาไม่เอใส่หลุมเสา
ยีเลี้ยว เออ
ที่
เสาโบราณเนี่ย ที่นั่นกอเราไปเจีย
อืม
อยู่
เออ
กบาลซอกน่ะ
อืม
ตั้งตุก
ตั้งตุก
ที่จอกกระนาวเหรอ
อืม
ที่จอกกระนาว
ไว้ไอ้ใครสอนดูเลย
ที่จอเด็กที่ดะเด็กกระนาวเหรอ ดะกรุบซอเหรอ
นั่นแหละ
ดะกรุบซอไม่ก็นอกเหรอ
โอ้ยนอนไปสิสอนหมอ
กำเคยคลิปจ้าสมัยวิหน่วย มัน ยั่ว ก้อนหินน่ะ ก้อนหินธรรมดาก็เราตุกเจีย ก็เราสอบกรุบสอบ
ไม่แจ้นอน
เคยมีเกิดอะไร
นอกแจ้นอน
เออ นึงนี่นะไอ้ คนด้อยน่ะนะ มันที่ไทยยื่นนี่นะแถวด้อยน่ะ พี่น้อยน่ะ เกิดย้อนคลิปตะเมอเมื่อวะ การทำเสากี่เกิดเธอมาวิ่งจ้อยเอง
อันมือเตอไทยมือที่เลี้ยวอัน
ไทยที่น่าดูทุกวันก็ไอ้เพียเน่ออนทัวร์นะเมื่อ
อืม มันก็เหรอมันก็เหรอ
เพียเน่ออนทัวร์นี่ทำให้คน ทำ YouTube เรื่องเนี้ยไหน ตั้งปีนุ่ยไอ้อะไรนะรัฐฉานน่ะเชียงตุง ไทยใหญ่อะ แล้วก็มาโจรมาเลี้ยว คลิปมาตรฐาน แล้วก็บ่าวนิพนธ์ ก็สร้าง ไอ้ YouTube ลาว เมื่อไอ้อะไรนะ น้องลินดาน่ะ เมื่อ น้องลินดา
อืม cái mở mưa tới liêu hả?
อย่างนั้นแหละก็ลาวนั่นแหละลินดาสาวลาวน่ะ
Ừ. Cái mở.
แสดงว่าดูแต่นั่นแหละ
Ừ.
ไอ้ใน อะไรนะในสวรรค์เขตแล้วก็
วรรณเขตไอ
เซโนแล้วก็ไอ้อะไรนะ อันนั้นอะไรนะ ไอ้ซาแพอยู่ หัวยาง ใช่ป่ะ อยู่หัวยาง
ไอ้อุทุมพร
อะไรถูกป่ะ
อุทุมพรอะไร นี่แหละเขตอุทุมพร ก็จะบางเนี่ยจางโอ้ยอุทุมพรที่เสด็จอยู่
อ๋อเมืองอุทุมพร
อืม บางเนี่ยจาหน่อย อุทุมพรที่เสด็จอยู่
ไม่
ที่บายขวา
เมืองเขานี่แหละ
เดี๋ยวเช่า
เอ้ยเปลี่ยนโทรศัพท์จะดู เจ้าหน้าก็จะ
คุยตั้งนาน
กินข้าวกับอะไร
กี่นาทีแล้ววะกวางไปดูเลยกี่นาทีแล้วนะ
อะไร
แบบนะ
กด ดูแล้ว
กดอะไร
กี่นาทีแล้ว
โอ้
12
12 12ยังได้อยู่
น่ะ
ประมาณ15 นาที
มันจะกินข้าว
เรียกอะไรสัก
หม้ออยู่ไหน
ไม่ปิดคลิปหรอก
ปิดบอก
และอย่าลืมดูของผมนะ
เออจะเมื่อไอ้คนจำนานนั่นจะมาบอกมือ
ไม่เดี๋ยวผมจะกดกระดิ่งเอาไว้ พอผมลงคลิปปุ๊บมันจะแจ้งเตือนโชว์มาเลยปั๊บ ยายก็ดูไปเลย นี่แหละเดี๋ยว
บ่เคยจะมองจำนานน้องไอ้นึงเบิกมือ
เห็นเพราะว่าเปิดดูแล้วยังไงก็ต้องเห็น
นั่นแหละ
จะแอนเหรอ
เอาอยู่เด้อ หรือบอกให้หุงอันนั้นวะ
อะไร หม้อดินนะ
เออหุงหม้อ
มุงมาหนูทาน
หุงผ่าน
อันนู้นให้อร่อย
นี่มันแฉะ
แค่เอง เคยบอกสีมันจนที่ ใบบอกก็มือช่วยโปร
เฮ้ย ครับแม่
พี่นัทมา
นะ
พี่นัท
อะไรนะ
พี่นัทมา มาจนกลับแล้ว
ไม่มาหรอก
น้ำหมอยนะ
ไม่ได้มาไม่ใช่เหรอ
บอก
ไม่รู้ลุงไม่ได้อยู่ลุงไป เยี่ยม
อยู่ไหนโรงพยาบาล ก็เลย
ไม่พอเล่า
ฮะอะไร
พอกระเทิน
เขาไม่ให้ตรวจบอก
แบบไม่ตรวจ
ไปเยี่ยม ตรวจไหมมึงได้ตรวจไหม
ยืนอยู่ข้างนอกไม่ได้เข้าไป
อ๋อ
ไม่ได้เข้าไป
ว่าจะเข้าไป
ไม่ได้เข้าไป อยู่ข้างนอก อยู่ข้างล่าง
วันนี้ไม่ได้ลงคลิปเนาะ ลงแล้วมันเด้งตลอดเลย ปรุงไปปรุงมาเสียของเลยว่ะ
ลงคลิปอะไรไม่ได้ ดูไม่ได้ว่ามาเด้อกินข้าว ให้พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าว
เอาถ่ายให้ดูเฉย
พี่ลาว พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าว
ๆเขาเรียกตลอดเลย ถ้าเปิดคลิปเขาก็ไหว้ตลอดมา
สบายดี
สบายดี สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคนพี่น้อง
นี่ยายอ้ว
มันไปเคย
ยายอ้วมา จะพาไปซ่อนหัว
อืม
พาไปแย่
อุ้ยไอ้ บาดไอ้บอลตลกตลกบอลกูกูจะซอนไอ้ไอ้ไอ้
ไป
ไอ้กี่เอิญยัง
ปลา
แม่ง
แมงอะไรแมงแข้ง
ไม่
แมงจีนูน
ไม่
แมงจีซอน
อุ้ยอ่ะไปชอน นี่น้ำนะ
แมงอันนั้น
จำสลับอันชน đấy
ไอ้ อะไรวะ <laughs> ยังลืมเหมือนกันเลย
นี่ มีอายึงเฮากบาดกระใบนะ
และไอ้อะไรวะ
มันชื่อควยเหรอ
ไม่ใช่
พี่เฮายังนะ
วันนั้นมันแล้วเหรอ
เรียวพี่เฮายังนะ
ดูนั่นว่าดูคลิปนั้นใช่ไหมเนี่ย
อืม
ไอ้อะไรนะ
แมวดูหมอแมว
ครึ่งครึ่งพุทถังไง
โอ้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 
นี่
อ่ะ
มันอยู่ในไหน
นะพี่เฮายังนะ
ฮัลโหล
ฮะ
อืม
แมงอะไร
คน
คล้ายๆแมงระงำนะแมงระงำ
เฮ้ย เมนเต้ กวนเจ็บไหลกวนนอนหมดได้
ไอ้อันนั้น อันนี้ครอบครัวอินดี้สาวไอ้
กวน
สาวปีใหม่ใช่ไหม สาวปีใหม่ไปกับครูจอย
แก้วใคร
ใช่ป่ะ
ปีใหม่บ๊อบบี้นู่นนะ
แก้วลุงเหรอ อ่ะมันแก้วใคร
เออปีใหม่บ๊อบบี้น่ะ
แก้วยายบอก
นี่เลยเจออย่าง
ปีใหม่เอ้ยหมดบ้านนี่มีสวา
นั่นแหละครอบครัวอินดี้อ่ะ
เวีย มือกอดอุ้มชีกอดมือดำก็ดำตำหมดไอ้กระ
นั่นแหละเขาซื้อให้ทั้งนั้นเลยแล้วนะ
เมโคง อืม
แล้วก็ ที่ไปจุย โรงเรียนนั่นนะแม่น่ะที่เธอแทงน้ำ
อืม อืม
ลุงทำไมไม่ทุบก่อนค่อยเอามาไว้
เธอโรงเรียน
เจอโรงเรียน
เมื่อโรงเรียนเลี้ยวมันอ่ะโอ้ลัง <laughs> มันก็ กระตุ้มแซ่น่ะโรงเรียนเลี้ยว
โอ้ยไอ้หนึ่งเฮาอันนึงนะห้ามโตรนี่เฮาเมียระบะเอง คิดดูนี่
เปิดดูคลิปตัวให้จะยากเลย
ลุง
ฮะ อะไรวะ
แมงอะไรวะ แมงอะไรวะ
แมง นั่นแหละ
เฮ้
ผมก็ลืมกันแหละ
No
พูดไปพูดมาอิ่มเก็บ
เก็บตัว นี่บอกเก็บโอ้ย
เก็บ
เก็บกวาง
เดี๋ยวให้ นี่
เขาอุ่นแมงยังวะ เขาอุ่นแมงยัง
วางเลย
ไอ้ก็หลงก็ลืมคือกันเลย แมงยัง
อ๋ออันนี้อิ่ม
อิ่มเองแอบน้องนุ๊ก
อิ่มกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
เราลงมาในบ้านที่บ้านที่นี่สิ โอ้ยกูช่วยที่แมงระบาไปสิ โอ้โอ้
ใส่
โอ้
ไม่ตรับกินเอามุกเตี้ยให้
เอ๊ะ ไม่จ้านะกุดคนแม่งอันนู้นแม่นอยู่งกเดิน
จบคลิปก่อน ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบกัน คลิปหน้า ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม
โอ้ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนา Channel ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ